Glock17 9 มมครับปืนของโกวีครับ
คือช่อง
นี่เคลียร์แล้วนะฮะเมื่อกี้หันมาทางนั้น
โอเค โอ้ <laughs> ไม่ธรรมดาเลยครับ ไม่ธรรมดานะ
อีกลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก็ปิดก่อนนะ
เรามาเช็คเป้ากันนะครับ อันนี้คือ ลูกที่ อันแรกอันที่สอง อันนี้อันแรกครับ นี่คือเป้าแรกนะฮะ
นี่ไม่เกี่ยว
อันนั้นไม่เกี่ยวครับนั้นล่วง
อันนี้มันล่วงสะบัด
นี่โดนเราสอยไปแล้วหนึ่งรูนะครับก่อนถ่ายเมื่อกี้เราซ้อมกันแหละ ว้าว ลูกชิบหายต้องขอบคุณปืนของโกวีนะฮะGlock17 9 มม ไม่ได้เขาเราก็ยิงไม่ถูกครับสุดยอดแต่งมาดี ปิดเทปวันนี้นะครับ Trangkheเท่ห์เที่ยวปังๆแล้วกันไร้สาระไปเรื่อย